จัสมินวิ่งตามฟาเต้บอกให้ทหารปล่อยตัวเขาฟาเต้ขอให้ทหารปล่อยตัวเขาสัก1 นาทีเขาจะไม่หนีไปไหนทหารยอมถอยออกมาจัสมินก็คว้าคอเสื้อเขาถามว่าเขาเป็นบ้าไปแล้วหรือทำไมเขาถึงได้ทำแบบนี้เธอรอคอยโอกาสนี้มาอย่างใจจดใจจ่อและมันเป็นความฝันเธอมาตั้งแต่เด็กแต่เขากลับทำลายมันในขณะที่มันกำลังจะเป็นจริงอยู่แล้วเธอร้องไห้ถามว่าตอนนั้นเขาคิดอะไรอยู่ถึงได้เผาหนังสือเดินทางเธอตอนที่เธอกำลังจะขึ้นเครื่องพวกเขาเห็นเครื่องบินที่จะไปแคนาดาบินขึ้นไปบนท้องฟ้าฟาเต้ปรบมือและหัวเราะในขณะที่จัสมินทรุดนั่งลงร้องไห้กับพื้นเขาชี้ไปบนท้องฟ้าบอกเธอว่าเที่ยวบินที่จะไปแคนาดาของเธอนั้นบินไปแล้วเธอลุกขึ้นและถามเขาว่านี่มันเป็นเรื่องอะไรกันทำไมเขาถึงได้ทำแบบนี้ทั้งที่เขาสนับสนุนความฝันของเธอและกำลังจะทำให้มันเป็นจริงเขาก็รู้ว่าเธอต้องการไปแคนาดามากแค่ไหนพวกเขากำลังจะไปถึงที่นั่นในอีกไม่กี่ชั่วโมงอยู่แล้วฟาเต้กอดจัสมินบอกว่าเครื่องบินที่เพิ่งบินไปนั้นเป็นเซอร์ไพรส์ของเขาเองเธอนึกถึงคำพูดเขาที่เคยบอกเธอในวันแต่งงานว่าชีวิตใหม่ของพวกเขาจะเริ่มต้นขึ้นพร้อมกับเซอร์ไพรส์ที่เหลือของเขาฟาเต้ถามจัสมินว่าเธอไม่ชอบเซอร์ไพรส์ของเขาอย่างนั้นหรือเขาเคยบอกเธอแล้วว่าเธอจะต้องตกใจเมื่อได้เห็นเซอร์ไพรส์ของเขาและทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเธอบอกให้เขาหยุดพูดเรื่องไร้สาระเธอถามว่านี่มันเป็นเรื่องตลกอะไรกันและเธอไม่ชอบแบบนี้เขาผลักเธอออกไปบอกว่าเขาไม่ชอบนิสัยแย่ๆของเธอเธอก็ย้อนถามว่านิสัยแย่ๆแบบไหนกันเขาถึงได้ทำแบบนี้กับเธอหรือว่ามีใครบอกอะไรแก่เขาหรือเปล่าเขาเช็ดน้ำตาให้เธอบอกว่าเขานั้นแค่คืนสิ่งที่เธอเคยมอบให้แก่คนอื่นกลับคืนไปให้เธอเธอก็ถามว่าเขากำลังจะบอกอะไรแก่เธอฟาเต้ก็ตะโกนว่าเขากำลังจะบอกว่าเขาเคยตามืดบอดเพราะตกหลุมรักเธอเขาทำร้ายทุกคนและทำให้ทุกคนต้องร้องไห้เขาละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างทั้งบ้านและครอบครัวเขาทำให้แม่ของเขาต้องร้องไห้และใจสลายเขาทำลายความเคารพของพี่น้องเขาทำให้ปู่และย่าต้องได้รับความอับอายโดยเฉพาะพ่อของเขาเขาทำลายความฝันทุกอย่างที่พ่อของเขาสร้างให้เขาเพียงเพื่อเธอเธอไม่ได้สนใจใครเลยเธอต้องการเพียงแค่เติมเต็มความฝันของตัวเองเท่านั้นความฝันและความปรารถนาของคนอื่นนั้นไม่สำคัญสำหรับเธอจัสมินก็ถามว่าเขาเป็นอะไรไปและใครพูดเป่าหูเขาแบบนี้เธอก็นึกถึงเทโจ ถามว่าเป็นเทโจใช่หรือไม่ที่ทำให้เขาทำแบบนี้กับเธอเขาบอกให้เธออย่าได้เอาเทโจเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้เพราะเทโจไม่ได้ทำอะไรเลยจัสมินก็ถามว่าเธอทำอะไรให้เขาทำไมเขาถึงได้ทำแบบนี้เขาก็ตอบกลับเธอว่าเธอทรยศและหลอกลวงทุกคนเขากลายเป็นคนแบบนี้ก็เพราะเขาตกหลุมรักเธอจัสมินบอกให้เขาหยุดพูดเรื่องไร้สาระเธอไม่ได้ทรยศใครเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำลงไปเพราะมันเป็นการตัดสินใจของเขาเองฟาเต้บอกนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเสียใจเขาตกหลุมพรางในคำโกหกของเธอและทำในสิ่งที่เขาไม่ควรจะทำอย่างที่คนพูดกันว่าไม่ว่าเราจะพยายามมากสักแค่ไหนก็ไม่สามารถปิดบังการโกหกได้และวันหนึ่งมันจะต้องถูกเปิดเผยออกมา เขาถามว่าเธอจำคืนปาร์ตี้ดิวารีได้หรือไม่เหตุการณ์ไฟไหม้ในวันนั้นได้เปิดเผยความจริงของเธอออกมาเขาได้รู้บางอย่างที่ไม่เคยรู้มาก่อนเขาเล่าให้เธอฟังว่าแจสได้สารภาพกับเขาว่าเธอไปหาแจสเธอให้เงินกับสร้อยเพชรแก่แจสถ้าแจสไม่ทำให้เทโจออกไปจากชีวิตของพวกเขาได้และทั้งหมดเป็นแผนการของเธอเขาถามว่าทำไมเธอถึงทำเรื่องทั้งหมดนี้ทำไมเธอถึงต้องการทำลายชีวิตของพี่สาวตัวเองจัสมินบอกว่าทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกถามว่าก็ทำแบบนี้กับเธอเพราะเขาเชื่อในคำพูดของแจสอย่างนั้นหรือเขาไม่รู้หรือว่าแจสเป็นจอมลวงโลกและได้หลอกลวงครอบครัวของพวกเขาฟาเต้บอกว่าแจสหลอกลวงพวกเขาและเธอก็หลอกลวงพวกเขาด้วยแต่ถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วทำไมแจสถึงได้มีกำไลข้อมือของย่าและสร้อยเพชรของแม่เขาจำได้ว่าแจสเคยแสดงกำไลและสร้อยเพชรให้เขาดูเขาไม่อยากจะเชื่อแจสเลยเพราะเขารักเธออย่างหัวปักหัวปั๊มและเขาไม่คิดว่าเธอจะทำอย่างนั้นได้แต่เมื่อเขาไปที่สถานีตำรวจเขาถึงได้รู้ว่าเธอเป็นคนประกันตัวแจสออกไปและมันทำให้เขาเชื่อว่าแจสพูดความจริงที่ว่าเธอพาแจสกลับเข้ามาในชีวิตของเทโจเพื่อจะแก้แค้นและทำลายชีวิตของเทโจเธอจำเหตุการณ์ที่งานดุชเชราได้หรือไม่แจสทำอะไรกับเทโจบ้างมันเป็นเพราะเธอจัสมินจะพูดแต่ฟาเต้สั่งให้เธอเงียบถามว่าเธอคิดบ้างหรือไม่ว่าความโง่เขลาของเธออาจจะทำให้หลายชีวิตต้องสูญเสียในคืนงานปาร์ตี้ดิวารี รวมไปถึงครอบครัวของพวกเขาด้วยตัวเขาอาจจะต้องมอดไหม้เป็นเถ้าถ่านแต่เธอกลับไม่ได้สนใจอะไรเลยเธอสนใจแค่การแก้แค้นของตัวเองจัสมินจะพูดแต่ฟาเต้สั่งให้หยุดบอกว่าเขาสนับสนุนและอยู่เคียงข้างเธอมาตลอดเขาได้ต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเธอเขาทะเลาะกับครอบครัวตัวเองเพื่อให้เธอได้อยู่ในบ้านของเขาทุกคนเกลียดเธอแต่ทุกคนก็รู้ว่าเขารักเธอมากพวกเขายอมแพ้ต่อความตั้งใจแน่วแน่และความดื้อรั้นของเขายอมที่จะให้เธออยู่ในบ้านด้วยแต่เขาก็เริ่มเห็นธาตุแท้ของเธอทีละเล็กทีละน้อยจนได้รู้ทั้งหมดว่าเธอนั้นไม่ได้รักใครเลยเธอก็แค่รักตัวเองเท่านั้นเธอล้ำเส้นด้วยการทำให้เทโจออกไปจากบ้านของเขาจัสมินปฏิเสธฟาเต้บอกต่อว่าสิ่งที่แปลกก็คือเขาเห็นเรื่องทั้งหมดนี้ด้วยตาของตัวเองแต่เขากลับคิดว่ามันเป็นแค่นิสัยแบบเด็กๆของเธออยู่เสมอซึ่งมันเป็นความผิดพลาดของเขาเองมันไม่ใช่นิสัยแบบเด็กๆแต่มันเป็นความเห็นแก่ตัวและสันดานของเธอจัสมินก็บอกว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดเธอทำทุกสิ่งทุกอย่างก็เพราะเธอต้องการจะให้เขาอยู่ในชีวิตของเธอ ฟาเต้ถามว่าเธอต้องการเขาจริงๆอย่างนั้นหรือเพราะไม่ว่าอย่างไรเขาก็เป็นของเธออยู่แล้วตอนที่เขาเห็นเธอเป็นครั้งแรกเขาอยากจะแต่งงานกับเธอเขายังคงเป็นของเธอตอนที่เขาทรยศเทโจและทิ้งเทโจไปเธอจะต้องการอะไรไปมากกว่านี้อีกเธอถึงทำเรื่องทั้งหมดนี้เธอจะพูดแต่เขาก็หยุดเธอไว้บอกให้เธออย่าได้แตะต้องตัวเขาเทโจทำเพื่อเธอมามากมายแต่เพราะเทโจที่ทำให้พวกเขาได้อยู่ด้วยกันตอนที่เธอรู้สึกว่าความรักของเขามันดูเล็กน้อยกว่าความฝันที่จะไปแคนาดาของเธอมันก็เป็นเพราะเทโจที่ยอมแต่งงานกับเขาและทำให้ครอบครัวของเขาไม่ต้องได้รับความอับอายจากสังคมหลังจากที่ได้รู้อย่างนั้นแล้วเขาก็ตกหลุมรักเธอไม่ใช่เทโจและเทโจก็รู้เรื่องนี้ดีเทโจยอมปล่อยให้เขาไปเพราะเห็นแก่เธอและยอมเปิดทางให้เธอเทโจยอมตัดทุกความสัมพันธ์กับเขาเพื่อเห็นแก่ความสุขของเธอเทโจ ทำเพื่อเธอมามากตอนนี้มันมากเกินไปด้วยซ้ำตอนนี้เทโจจะต้องไม่เสียสละหรือว่าแบกรับความเจ็บปวดอะไรอีกแล้วพวกเขาไม่ได้ให้อะไรแก่เทโจเลยนอกจากน้ำตาความเจ็บปวดและความเกลียดชังเทโจจะไม่ต้องเผชิญกับปัญหาเพราะพวกเขาทั้งสองอีกแล้วเทโจจะมีแต่ความสุขกับอังคัตและเขารู้สึกยินดีกับเทโจด้วยจัสมินบอกว่าเขาเอาแต่พูดชื่อของเทโจไม่เคยเห็นความเจ็บปวดของเธอเลยเธอได้อธิบายไปหลายครั้งแล้วว่าเทโจไม่ได้รักเขาไม่รู้ความหมายของความรักเทโจแค่ต้องการโอ้อวดและเล่นละครเท่านั้นเทโจไม่สามารถเห็นพวกเขามีความสุขด้วยกันได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เทโจทำลงไปก็เพราะต้องการจะแย่งเขาไปจากเธอฟาเต้ก็ตะโกนบอกให้เธอหยุดพูดบอกให้เธออย่าได้กล่าวหาเทโจอีกเขาไม่รู้จะอธิบายอย่างไรแล้วเธอสามารถคิดในสิ่งที่เธอต้องการได้เขาจะไม่ทำร้ายจิตใจของตัวเองด้วยการพูดกับคนไร้สมองอย่างเธอฟาเต้เรียกให้ทหารมาจับกุมเข้าไปจัสมินหยุดเขาเขาไม่สามารถทิ้งเธอไปได้มันเป็นแค่เรื่องผิดพลาดเล็กน้อยเท่านั้นเขาไม่สามารถจบทุกอย่างระหว่างพวกเขาได้เธอแต่งงานกับเขาแล้วและตอนนี้พวกเขาเป็นสามีภรรยากันแล้วเขาไม่สามารถทิ้งเธอแบบนี้ได้ฟาเต้สะบัดมือจากเธอถามว่าเธอคิดหรือว่าเขายังอยากจะแต่งงานกับเธอหลังจากที่รู้ความจริงทั้งหมดแล้วเธอคิดหรือว่าเขายังอยากจะอยู่กับเธอหลังจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นผู้หญิงที่ไม่เคยนึกถึงครอบครัวของตัวเองและไม่เคยทำอะไรเพื่อครอบครัวเลยจะสามารถรักษาความสัมพันธ์กับเขาได้อย่างไรเธอจะเข้าใจความรักของเขาได้อย่างไรเธอเป็นผู้หญิงที่เห็นแก่ตัวมากรักแค่ตัวเองเธอไม่เคยจะรักคนอื่นเลยและอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เธอก็เป็นนางสาวจัสมินสินทูไม่ใช่นางสาวจัสมินวิกเธอสงสัยถามว่าเขากำลังพูดเรื่องอะไรอยู่เพราะพวกเขาเพิ่งจะแต่งงานกันได้แค่12ชั่วโมงต่อหน้าครอบครัวของพวกเขาและนักบวชก็เป็นคนทำพิธีให้ฟาเต้หัวเราะถามว่าเธอกำลังพูดถึงงานแต่งงานอะไรงานแต่งงานที่บ่าวสาวเดินเวียนรอบกองไฟแค่6รอบหรืองานแต่งงานที่ทำพิธีกรรมแบบผิดๆหรืองานแต่งงานปลอมๆกับบทสวดปลอมๆจัสมินก็มีสีหน้างุนงงฟาเต้บอกว่านักบวชที่มาทำพิธีนั้นเป็นนักแสดงที่เขาจ้างมาปกติแล้วพิธีจะสมบูรณ์เมื่อคู่บ่าวสาวเดินเวียนรอบกองไฟ ครบ7รอบแต่ว่าเขาเดินแค่6รอบและเขาไม่ได้แต้มซินดูให้เธอเขาแค่แกล้งทำท่าเฉยๆเธอคงไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าเธอนั้นสนใจแค่ตัวเองและความฝันที่จะไปแคนาดา เขาถามว่าเธอรู้หรือไม่ว่าเขาแอบแก้มัดชายผ้าที่ผูกไว้ระหว่างเธอกับเขาฟาเต้หัวเราะบอกว่าพวกเขาไม่ได้แต่งงานกันอีกอย่างหนึ่งนั้นเธอไม่ได้รักเขาเธอแค่อยากจะไปแคนาดาเท่านั้นเธอคงจะรู้สึกแปลกใจว่าทำไมเขาถึงได้บอกเรื่องนี้กับเธอในตอนนี้จริงๆเขาสามารถบอกเธอได้ในวันแต่งงานแต่เทโจและอังคัดก็มั่นกันในวันนั้นเขาไม่ต้องการทำลายวันพิเศษของเทโจก็เพราะว่าเธอเขาต้องการให้เทโจได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในที่สุดเทโจก็มีความสุขกับอังคัดและเขามีความสุขกับเรื่องนี้เช่นกันฟาเต้บอกทหารและตำรวจว่าพวกเขาคงจะเข้าใจเรื่องทั้งหมดแล้วเขาได้ทำผิดพลาดไปแล้วเขาจะไม่ทำอะไรที่ผิดพลาดอีกเขาขอร้องให้พวกเจ้าหน้าที่ให้อภัยแก่เขาและปล่อยเขาไปเพราะวันนี้เขาได้เป็นอิสระอย่างแท้จริงเขาบอกจัสมินว่านับจากนี้ไปเธอก็เป็นอิสระด้วยเช่นกันฟาเต้เดินจากไปจัสมินก็วิ่งตามเขาบอกให้เขารับฟังเธอเธอรู้ว่าเธอนั้นทำผิดแต่เธอขอให้เขาอย่าได้ลงโทษเธอแบบนี้เขาไม่สามารถจบความสัมพันธ์กับเธอได้เขาลืมไปแล้วหรือว่าทุกอย่างนั้นเป็นเพราะเทโจและการมั่นของเทโจจัสมินหยุดชะงักและนึกขึ้นมาได้ว่าถ้าเธอบอกเรื่องการมั่นปลอมๆของเทโจแก่ฟาเต้เขาจะต้องกลับไปหาเทโจอย่างแน่นอนจัสมินบอกฟาเต้ว่าเขาก็รู้ว่าเทโจมั่นกับอังคัดแล้วเทโจเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเทโจได้เสียสละเพื่อให้พวกเขาได้อยู่ด้วยกันแล้วเขาจะไม่เคารพการเสียสละของเทโจอย่างนั้นหรือเธอบอกรักเขาและกอดเขาฟาเต้ก็ผลักเธอออกบอกเขาเคยรักเธอตอนที่เธอทำลายความเชื่อใจเขาในครั้งแรกเขาได้ให้อภัยแก่เธอโดยคิดว่าเธอได้ทำผิดพลาดและเธอคงจะรู้ตัวและเข้าใจแต่เขาก็คิดผิดความโง่เขลาของเธอทำให้เธอทำผิดพลาดและความผิดพลาดทำให้เธอทำเรื่องเลวร้ายเธอควรจะหยุดทำผิดพลาดได้แล้วเธอไม่อาจได้รับการให้อภัยและมีแต่การลงโทษเท่านั้นจัสมินบอกว่ามันเป็นการลงโทษที่รุนแรงเกินไปเธอยอมรับว่าเธอทำผิดบาปแต่เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำอีกเธอจะทำแต่สิ่งที่ดีๆเธอขอร้องไม่ให้เขาไป เขาบอกว่ามันไม่ใช่การลงโทษที่รุนแรงเกินไปสำหรับเธอเลยทั้งการที่เขาจะไปจากเธอหรือว่าการเผาหนังสือเดินทางของเธอและทำลายความฝันเธอที่จะไปแคนาดาการลงโทษเพียงแค่นี้ไม่เพียงพอด้วยซ้ำเธอถามว่าเขาจะทิ้งเธอไปได้อย่างไรฟาเต้บอกว่าเธอก็ได้ทำแบบเดียวกันกับเขาเขาไม่สามารถกลับไปหาครอบครัวหรือว่าเทโจได้นี่คือการลงโทษของเธอและของเขาด้วยเช่นกันอังคัดกำลังขับรถเทโจยื่นแหวนมั่นคืนให้เขาและขอบคุณเขาเขาก็รับมันไปและพยักหน้าให้เธอเทโจก็เหม่อมองออกไปนอกหน้าต่างอังคัดมองดูเธออย่างเศร้าใจ